ก่อนไปชมคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมช่างโตเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มีงานจะมาให้ชมอีกครั้งนะครับผม ก็เป็นงาน สองชานปรับระดับนะครับผม ปรับได้สี่ระดับนะครับ ตรงจุกนมครับผม แล้วก็มีอีกใบนะครับ ตัวนี้เป็น ชานเดียวนะครับผม ตัวนี้เป็น หัวคีบนะครับผม เป็นคอนคีบนะครับ ถอดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามามาชมของชานก่อนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ปรับชานให้ดูนะครับผม ก็ สำหรับมือใหม่นะครับผม อาจารย์ท่านไหนที่เคยใช้แล้วก็ ดูนะครับผม ก็ดูเป็น ข้อคิดนะครับผม อ่า ก็พิจารณาดูนะครับผม ก็ ใบนี้ก็น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณแปดขีดนะครับผม ก็ถือว่าเบาอยู่นะครับ ความยาวของเพนียดนะครับ เมตรเจ็ดเซนนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมผมจะลอง ขึ้นชานแล้วก็จะปรับให้ดูนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับผม ระดับของชานตรงนะครับ ก็ปรับได้สี่ระดับนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ระดับที่สองนะครับผม จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นระดับที่สามนะครับ แล้วก็ระดับล่างสุดเลยนะครับ เป็นกระหังนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับผม อีกข้างก็ยังไม่ได้ล็อกนะครับผม ตัวนี้จะปรับยากนิดนึงเพราะว่า มันต้องพับแล้วก็กดกลับมาเหมือนตัวนี้นะครับ ผมจะถอดนะครับ ตอนที่จะส่งนะครับ ถอดข้างหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ปรับนะครับผม ก็ถ้าปรับเสร็จมันจะ คล้ายๆกันนะครับ ก็ระดับเท่ากันนะครับผม เนี่ยถ้ามีตัว ตัวกดกลับมามันจะปรับง่ายกว่านะครับ อ่า นี่เป็นระดับ ระดับของกระหังนะครับผม ดูจะทรงจะประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ เป็นระดับที่สามนะครับ ก็เลือกเล่นครับผมสำหรับ ใบเดียวก็เล่นได้ทั้งชานตรงแล้วก็ชานปรับนะครับผมเล่นได้กระหังด้วยครับผม อันนี้ก็เป็น ของลูกอ้วนนะครับ ทางหาดใหญ่สงขลานะครับผม ก็ ลุงแกก็บอกให้ผมหาหอยมาใส่ให้นะครับก็ไปหามาเมื่อเช้าก็ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ แกบอกว่าแกแถวบ้านไม่ค่อยมีนะครับแล้วแกก็ทำไม่เป็นด้วยนะครับผมก็เลย ใส่ให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองลอง ตั้นเพนียดดูนะครับผม อ่าผมจะใช้เป็น ไม้นี่นะครับน่าจะเบากว่าตัวนกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองข้างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นระดับของกระหังนะครับผม ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับชานขึ้นดูนะครับผม ว่า ระดับบนมันจะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นระดับที่สองแล้วกันครับผม อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นถุงรูดมานะครับผมเป็นถุงรูดมานะครับ สำคัญ ปรับระดับนะครับเราต้องทำให้หย่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลา เวลานกโดนนะครับ มันจะได้ เป็นถุงนะครับไม่งั้นจะตีนกลงข้างล่างนะครับผม เอาต่อไปเราจะมาชม เป็นชานเดียวนะครับผม ใบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับผม อ่า หน้าชานอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับใบนี้ก็ถือว่ายาวนะครับผม อ่ะ นี่นะครับขึ้นเสร็จจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม คอนก็เป็นคอนไม้แจงนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็ถ้ามีคอนสวยๆก็เสียบใส่ได้ครับผม อ่าเดี๋ยวจะลองเทสเป็นไม้นี้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ก็สปริงก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผม อ่า ส่วน ตรงปลายนะครับก็แกะเป็นลายขนกนะครับผมทั้งสองใบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมงานใกล้ๆของของชานชานปรับระดับนะครับผม ลวดลายข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ประตูก็เป็นประตูข้างนะครับผม ประตูข้างมีล็อกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับผม ก็กว้างนะครับผม นี่นะครับล็อกนะครับผม อ่าคอนนะครับก็คอนคอนก็เป็นคอนไม้แจงนะครับ เป็นคอนไม้แจงครับผม ส่วนตรงปลายนะครับ ก็เป็นลายขนกนะครับผม ลายขนกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ที่เหลือไว้นะครับก็คือ สำหรับมือใหม่นะครับ อ่าบางทีว่ามันเหลือเยอะแล้วก็ถอดถอด ถอดคันฟาดกลับมาไม่ไม่ใช่นะครับ เวลาเราปรับลงมันจะมาชิดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็งานงานของผมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะสลัก สลักเป็นชื่อเป็นชื่อของผมนะครับ สลักทุกใบเลยนะครับ จากนี้ไปนะครับ ผมก็ ก็มี บางคนก็ อาจจะงงอยู่ว่าเออ มันใช่งานของผมหรือเปล่านะครับ ต่อจากนี้ไปถ้ามีสลักชื่อแบบนี้คืองานของผมนะครับ ผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆของชานเดียวนะครับ อ่ะ ก็หน้าชานถือว่ายาวนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็ ก็แกะเป็นลาย ลายลูกเต๋านะครับผม อ่ะ ตัวนี้ ใบนี้ก็เป็นพ่นสีดำนะครับผม เป็นพ่นสีดำ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ก็มีอาจารย์หลายๆท่าน ทักมาถามเรื่องราคานะครับผม ผมก็อธิบายไปหลายๆคลิปนะครับ สำหรับถ้าเป็นสีลวดนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อย รวมส่งนะครับ แล้วก็ถ้าพ่นสีดำให้ ประตูใบนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับผม เป็นประตูข้างนะครับผม ก็มีล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสลักเหมือนเดิมนะครับ สลักชื่อเหมือนเหมือนกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะมา พูดเรื่องหัวเส้านะครับผม หัวเส้านะครับ ก็คือผมได้ทำการแก้มานะครับผม นี่นะครับ จากอันเดิมนะครับก็คือ ผมจะเปลี่ยนก็คือจะเอาซีกหนึ่งออกนะครับผม แต่ว่าผมจะทำมาเป็นปรับระดับนะครับผม ปรับระดับได้นะครับสำหรับหัวเส้านะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้มันจะเป็นเงี้ยงติดเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเงี้ยงติดสีเงี้ยงนะครับ ปัญหาที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนนะครับผม ก็คือสมมุติมันมีสองแป้นใช่ไหมครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ มันมีสองแป้นนะครับ อ่า สมมุติเราใส่เข้าไปแล้ว อ่าตัวนี้ไม่ใช่ของมันนะครับของมันจริงๆมันจะอยู่มันจะอยู่กับใบนู้นนะครับอ่าถ้ามันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ปัญหาที่มันเกิดนะครับสมมุติว่าเราจะเอาไปใส่ จะเอาแป้นอีกอันนึงไปใส่เพนียดสมมุติว่าผมจะไปใส่ใบโน้นนะครับผม แต่ว่าเวลาเราหมุนไปอะครับ มันจะไม่ตรงครับผมมันจะได้แค่นี้นะครับ อ่ามันจะได้แค่นี้ มันก็เลยเป็นปัญหานะครับเพราะว่า เราอยากได้ เรามีซ่าวอยู่อันเดียวแต่ว่าเรามีเพนียดสองใบนะครับผมอ่า ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวสวมนะครับ ตัวนี้มันจะปรับระดับได้นะครับผม อ่าสมมุติว่า อ่าสมมุติว่าผมจะเอาแป้นตัวนี้มาใส่ใช่ไหมครับ อ่า อ่าสมมุติมันไม่ตรงแบบนี้นะครับเราก็ปรับปรับนะครับผมอ่า ปรับให้มันมาอยู่แนวนี้นะครับผม ก็คือข้อดีนะครับ เวลาเราเล่น ชานตรงนะครับเราก็เล่นสองเงี้ยงนี้นะครับ ถ้าเราเล่นปรับระดับเราก็เล่นเงี้ยงข้างหน้านะครับผมอ่ามันจะเล่นได้สองแบบนะครับผม ก็นี่ก็คือข้อคือข้อดีสมมุติถ้าเกิดว่าเราใส่แป้นใหม่นะครับผม เราใส่แป้นใหม่ หรือว่ามันมันไม่ตรงนะครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เราก็แค่ปลดตัวนี้หมุนกลับมาแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมครับผม อ่าตัวนี้มันจะง่ายนะครับผมก็คือ จะใส่แป้นไหนก็ได้ขอแค่เป็นน็อตเบอร์เดียวกันนะครับเราก็สามารถหมุน เปลี่ยนกันได้นะครับผม ตัวนี้คือตัวตัวที่ผมสั่งให้พี่แกทำมาให้ใหม่นะครับผม ก็ถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่า อาจารย์ท่านไหนที่เล่นชานตรงนะครับหรือว่ามัน บางคนก็คิดว่ามัน มันอาจจะเยอะไปนะครับสามซี่นะครับผมก็มีอยู่สองสองซี่ก็มีนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็ ถ้าเราไม่ไม่อยากปรับบ่อยนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าเรา ไม่ซีเรียสเรื่องปรับนะครับผมก็ใช้เป็นตัวนี้ เราจะเล่นทางขวางหรือทาง ไหนก็ได้นะครับผมจะเล่นเป็นปรับระดับหรือว่าชานตรงก็ได้ตัวนี้นะครับ สำหรับ อ้วนนะครับแกก็ สั่งหัวซ่าวติดไปเลยนะครับก็คือครบสูตรนะครับผมใบนี้นะครับ ใบนี้ก็คือ มีถักรอบกรงพ่นสีดำนะครับ เป็นปรับระดับ อ่ะ ก็คือ หัวซ่าวผมก็ติดไปให้เรียบร้อยนะครับผมไปแกก็สั่งเป็นหัวเป็นไม้ซ่าวมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนส่งไปนะครับผม อ่าถ้ามันไม่ตรงเราก็ปรับนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาชมงานที่จะขึ้นใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผม ก็จะมีคิวต่อไปเลยนะครับคิวต่อไปจะเป็นเพจนะครับของอาจารย์วาดนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นปรับระดับ ปรับระดับนะครับของ ของใครวะ
ช่างลืมดิ
บอกไม่
ช่าง
ของใครวะ
<laughs> ช่างเราลืมเหรอ
สำหรับ ปรับระดับนะครับผมอันนี้ก็เป็นของอาจารย์สามารถนะครับผม แล้วก็ ต่อไปก็เป็น สองชานปรับระดับ ของอาจารย์สลาแซ่จิ๋วนะครับผม อันนี้เป็นงานสแตนเลสทั้งใบนะครับผมเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะครับ สำหรับชานเดียวนะครับเป็นของอันนี้ก็เป็นของพ่อพัดนะครับผม เป็นของพ่อพัดนะครับชานเดียวคอนหักกลางนะครับผมใบนี้นะครับ ส่วนสองชานก็เป็นของพี่ชาตินะครับผม ส่วนสองอันนี้นะครับเป็นกระหังนะครับอ่าผมจะทำจะให้น้องทำทำงานก็คือจะให้ป๊อป ขึ้นงานตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมา ให้อาจารย์ทุกท่านเปิดแบ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ใน Facebook นะครับผมอาจารย์ท่านไหนสนใจก็สะกิดมาหรือว่ามาจองล่วงหน้าก็ได้นะครับตัวนี้ว่างนะครับ กระหังสองใบนะครับผม อ่างานวันนี้ก็ จะมีเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอติดตามผลงานกันนะครับผม นี่ก็เตรียมตัวจะแพ็คออกไปส่งแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับผมสำหรับอาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่สนใจเพนียดนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับคิวก็เหลือไม่เยอะนะครับผม อ่า สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่สนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านข้างของคลิปนะครับผม ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม อ่าสุดท้ายนี้นะครับผมช่างตัวนะครับ ก็ต้องฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ส่วนอาจารย์ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมอ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับผมช่างโตนะครับก็ ต้องขอลาอาจารย์ทุกท่าน ไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ